V Group สวัสดีครับ ผมยศวรรณ สิริพลวัฒน์ครูฝึกประจำโชว์รูม V Group Honda ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งาน Honda City Turbo รุ่น SV ครับผมคันนี้ สีขาวแพลตินัมนะครับ จะเป็นไงไปดูกันครับ ตำแหน่งที่ 1 รอบคันครับผมตำแหน่งนี้นะครับเราก็จะมาตรวจสอบนะครับรายละเอียดของตัวรถนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับจะเป็น Honda City Turbo รุ่น SV ครับผมเป็นสีขาวแพลตินัมนะครับผม เดี๋ยวจะพามาชมตัวรถก่อนนะครับ กระจังหน้านะครับสำหรับคันนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับรุ่น SV จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม ตัวล้ออลลอยนะครับจะเป็นล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับ สีเทา Shark Grey นะครับ ปัดเงินนะครับ ที่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะครับผม ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยต่างๆนะครับของตัวรถ มาที่ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ สำหรับ City ไฟท้ายสวยมาก นะครับ มีกล้องส่องภาพด้านหลังนะครับ ก็ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับว่าติดตั้งมาครบไหมนะครับ ถ้ามีรายละเอียดอะไรที่ยังติดตั้งไม่ครบนะครับ ก็ให้ที่ปรึกษาการขายนะครับ ระบุไว้ใน สัญญาการขายด้วยนะครับ ว่าขาดอะไรบ้างนะครับ โอเคตำแหน่งที่ 1 ตรวจสอบรอบคันนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ไปตำแหน่งถัดไปครับ ตำแหน่งที่2นะครับ ประตูหน้าด้านขวาครับผมตำแหน่งนี้ก็จะมาดูเรื่องของตัวกุญแจครับผมสำหรับ Honda City SV นะครับ ได้กุญแจเป็น Honda Smart Key นะครับได้มา 2 ดอกแบบนี้เลยเหมือนกันนะครับ การใช้งาน Smart Key นะครับผมก็กุญแจอยู่ในรัศมี 80 เซนนะครับ สามารถล็อกรถปลดล็อกได้เลยนะครับ จะเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าก็ได้นะครับ กระเป๋าถือกระเป๋ากางเกงนะครับทำได้หมดเลยนะครับ ถ้าต้องการล็อกรถนะครับ กดไปที่ปุ่มสีดำตรงนี้ครับ มีเสียงติ๊ดไฟกระพริบ1ครั้งนะครับรถล็อกเรียบร้อย หากต้องการจะเช็คนะครับว่ารถล็อกแล้วหรือยังแนะนำนะครับ ว่าให้เช็คที่ประตูหลัง เพราะว่าประตูหลังจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าประตูหน้าจะมีเซ็นเซอร์อยู่ ถ้าเราใช้มือสอดไปกุญแจอยู่ที่ตัวเรา ตัวรถจะปลดล็อกนะครับผมถ้าต้องการปลดล็อกนะครับ เช่นกันครับ กุญแจอยู่ในรัศมี 80 เซนนะครับ เราใช้มือสอดลงไปนะครับ มีเสียงติ๊ดติ๊ดไฟกระพริบ2ครั้งนะครับ รถปลดล็อกให้เลย ก็สามารถเปิดประตูได้นะครับ และนะครับ ถ้าหากว่า เราอยู่ในระยะไกลนะครับ ระยะไกลก็สามารถใช้รีโมทได้นะครับผมถ้าเป็นรีโมทนะครับถ้าต้องการจะล็อกรถนะครับ ก็สามารถควบคุมจากระยะไกลได้ประมาณ 20-30 เมตรนะครับ ล็อกรถกดปุ่มนี้ครับ กดล็อก ไฟกระพริบ1ครั้งนะครับรถล็อกเรียบร้อยนะครับ ถ้าปลดล็อกนะครับ กดปุ่มนี้ ไฟกระพริบ2ครั้งนะครับปลดล็อกเรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้นะครับจากรีโมทนะครับผม ถ้ากดฝากระโปรงท้ายก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ครับประมาณ3วินาที ฝากระโปรงท้ายก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับตัว รีโมทนะครับยังมีกุญแจซ่อนอยู่ด้วยนะครับ วิธีการปลดกุญแจนะครับตรงนี้จะมีสลักอยู่นะครับ ปลดสลักตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงลูกกุญแจออกมา มีลูกกุญแจข้างในนะครับข้างในลูกกุญแจก็มีป้อน immobilizer ด้วยนะครับป้องกันการโจรกรรมนะครับถามว่ากุญแจนี้ใช้ทำอะไรนะครับก็หลักๆนะครับที่จะใช้ก็คือใช้ปลดเกียร์ว่างนะครับใช้ชิปล็อกปลดเกียร์ว่างหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ใช้ไขเข้าตัวรถ ในกรณีถ้าตัวรถเกิดแบตเตอรี่หมดนะครับเราจะใช้รีโมทเข้ารถไม่ได้นะครับแล้วก็ ปลดกุญแจออกมานะครับไขเข้ารถตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเปิดฝากระโปรงจ้ำแบตกันต่อไปนะครับผม โอเคแล้วก็สำหรับตัวกุญแจนะครับอันนี้วิธีการดูรักษานะครับก็แนะนำนะครับว่าอย่านำเข้าใกล้สนามแม่เหล็กนะครับอย่าทำตกกระหล่นตกกระแทกนะครับหรือว่าเอาเข้าไปในที่เปียกชื้นนานๆนะครับผม แล้วก็ตัวรีโมทนะครับอันนี้ก็จะมีฟังก์ชันเรื่องของการขโมยด้วยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับผม หากเราล็อกรถจากภายนอกนะครับจะล็อกที่ประตูตรงนี้ก็ได้นะครับใช้ smart key นะครับหรือว่าจะล็อกด้วยรีโมทก็ได้นะครับ หากว่าเราล็อกรถจากภายนอกนะครับ ล็อก จะเห็นสัญลักษณ์นะครับเป็นจุดสีแดงนะครับติดสว่างอยู่ที่หน้าปัดนะครับอันนี้คือการทำงาน2สัญญาณการขโมยนะครับหลังจากเราล็อกรถไปประมาณ10วินาทีนะครับตัวจุดกระพริบสีแดงจะเปลี่ยนจังหวะการกระพริบนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนจังหวะการกระพริบเรียบร้อยนะครับแปลว่า สัญญาณการขโมยทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเกิดการปลดล็อกผิดวิธีนะครับเสียงสัญญาณขโมยจะดังนะครับเป็นเสียงแตรนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับถ้ามีการปลดล็อกผิดวิธีนะครับ เสียงแตรจะดังนะครับไฟจะกระพริบนะครับ วิธีการปลดนะครับก็สามารถปลดที่ประตูก็ได้นะครับหรือกดปลดล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับตำแหน่งที่2นะครับก็จะเป็นวิธีการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันครับผม ก็เปิดประตูมานะครับ ก็จะมีก้านอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับก็คือก้านนี้นะครับก็ดึงออกมานะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับข้างล่างนะครับก็คืออันนี้ก็ดึงออกมา โอเคครับผมตำแหน่งที่2เรียบร้อยครับผม ตำแหน่งที่3หน้าห้องเครื่องยนต์ครับผมตำแหน่งนี้เมื่อกี้ผมปลดสลักจากตำแหน่งที่2มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็วิธีการปลดสลักฝากระโปรงหน้านะครับตัวสลักอยู่ฝั่งซ้ายของตัว H mark ครับตรงนี้เนี่ยวิธีการก็ยกฝากระโปรงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ผลักสลักไปด้านขวานะครับเนี่ยตรงนี้มีสลักอยู่นะครับผลักไปด้านขวาแล้วก็ยกฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะครับ จับก้านค้ำบริเวณฉนวนนะครับเพื่อป้องกันความร้อนนะครับผม ใส่ไปในช่องที่ลูกศรชี้นะครับแบบนี้ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ Honda City SV นะครับคันนี้จะใช้เครื่องยนต์ Double Camshaft นะครับ3สูบ12 วาล์ว VTEC Turbo นะครับความจุ CC อยู่ที่ 988 cc นะครับให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 173 นิวตันเมตรครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอธิบายการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นนะครับอันดับแรกนะครับการตรวจเช็คระดับของเหลวนะครับก็ก่อนอื่นต้องจอดรถในที่ราบนะครับดับเครื่องอย่างน้อยสัก 3-5 นาทีนะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับของเหลวเป็นทวนเข็มนาฬิกานะครับผมจะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับตัว อุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งนะครับ อันดับแรกที่ดูนะครับก็คือกระปุกน้ำมันเบรกครับผมระดับน้ำมันเบรกนะครับควรอยู่ระหว่างขีด max นะครับแล้วก็ขีด min นะครับขีด min อยู่ข้างใน ถ้าหากพบว่าระดับน้ำมันเบรกพร่องนะครับต่ำกว่าขีด min นะครับ ให้รีบนำรถเข้ามาตรวจสอบที่ศูนย์บริการนะครับเพราะอาจจะเกิดการรั่วซึมรั่วไหลของน้ำมันเบรกได้ซึ่งเป็นอันตรายนะครับผม ถัดมา2ฝานี้นะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นหม้อพักน้ำของหม้อน้ำนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหม้อพักน้ำของตัวระบบเทอร์โบนะครับระบบหล่อเย็นเทอร์โบนะครับทั้งคู่มีข้อแนะนำนะครับทั้ง2ฝาเลยห้ามเปิดขณะเครื่องยนต์ร้อนนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับผมแล้วก็ตรวจสอบระดับของเหลวนะครับจะมีขีด max ขีด min บอกอยู่นะครับ ระดับของเหลวข้างในนะครับน้ำหล่อเย็นเนี่ยควรอยู่ในระดับระหว่างขีด max ขีด min นะครับถ้าอยู่ระหว่างนี้ถือว่าปกติโอเคครับผมแต่ถ้าพบว่าน้ำหล่อเย็นพร่องนะครับต่ำกว่าขีด min นะครับก็สามารถซื้อน้ำยา coolant นะครับของ Honda ปรับระดับให้อยู่ในขีด max ได้นะครับผม สำหรับตัวน้ำหม้อน้ำน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นของเทอร์โบนะครับก็เปลี่ยนถ่ายครั้งแรกที่10 ปีหรือว่า 200,000 กิโลแล้วแต่ว่าถึงก่อนนะครับ ถัดมานะครับก้านสีส้มๆอันนี้ จะเป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องครับผมวิธีการวัดนะครับครั้งแรกเนี่ยนะครับเราดึงขึ้นมาเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าสะอาดก่อนนะครับผมยังไม่ต้องวัดนะครับ เนี่ยดึงขึ้นมานะครับมีผ้าสะอาด เช็ดไปก่อนนะครับเช็ดน้ำมันเครื่องไปก่อน ยังไม่ต้องวัดระดับนะครับเราก็จุ่มลงไปใหม่ จุ่มลงไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาครับผมครั้งที่2ครั้งนี้เราจะวัดระดับแล้วนะครับ สังเกตนะครับที่ก้านจะมี จุดอยู่2จุดนะครับจะมีรูอยู่2รูนะครับระดับน้ำมันเครื่องควรอยู่ระหว่างจุดบนและจุดล่างนะครับก็คือระดับ max กับ min นะครับถ้าอยู่ระหว่างนี้ถือว่าใช้งานได้ปกติครับผมถือว่าระดับน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับปกติ โอเคครับผมแล้วก็ การวัดน้ำมันเครื่องนะครับก็ควรตรวจสอบทุกๆ1เดือนนะครับผมแล้วก็สำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบคันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ6เดือนครับหรือว่าสัญลักษณ์ประแจขึ้นนะครับอันไหนถึงก่อนอันไหนโชว์ก่อนก็เข้าอันนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราขับน้อยนะครับถึง6เดือนก่อนก็เข้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่6เดือนครับแต่ว่าถ้าขับไปแล้วยังไม่ถึง6เดือนแต่สัญลักษณ์ไฟสัญลักษณ์ประแจโชว์ที่หน้าปัดแล้วนะครับก็เปลี่ยนถ่ายได้เลยนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นกระปุกสีฟ้านี้ฝาฟ้าอันนี้นะครับก็คือกระปุกน้ำฉีดกระจกนะครับกระปุกนี้สามารถเติมน้ำเปล่าให้เต็มได้เลยนะครับหรือนะครับถ้าต้องการจะผสมแชมพูนะครับสามารถผสมแชมพูจากข้างนอกนะครับผสมให้เข้ากันก่อนแล้วก็เทใส่ลงไปได้นะครับ อันนี้ก็ตรวจสอบได้นะครับทุกๆ1เดือนนะครับหรือว่าจะช่วงหน้าฝนอาจจะเติมได้บ่อยหน่อยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็จะรับประกันให้1ปีหรือว่า 50,000 กิโลแล้วแต่วันทิ้งก่อนนะครับผมก็สำรวจตัวขั้วนะครับให้แน่นนะครับแล้วก็ต้องไม่มีขี้เกลือเกาะที่ขั้วนะครับถ้าพบว่ามีขี้เกลือเกาะที่ขั้วนะครับสามารถใช้น้ำร้อนนะครับ ราดลงไปที่ขั้วได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นการรักษารถยนต์เบื้องต้นนะครับถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามมาข้างล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับวิธีการปิดฝากระโปรงหน้านะครับจริงๆก็ทำย้อนกลับขั้นตอนครับผมก็คือนะครับยกฝากระโปรงนะครับจับก้านค้ำนะครับ เก็บก้านค้ำนะครับแล้วก็ปล่อยฝากระโปรงลงไปนะประมาณฟุตหนึ่งนะครับ โอเคตำแหน่งที่3เรียบร้อยครับผม ตำแหน่งที่4ครับผมฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับผมตำแหน่งนี้เมื่อกี้ผมปลดสลักจากตำแหน่งที่2มาเรียบร้อยนะครับก็สามารถเปิดฝาถังน้ำมันขึ้นมาได้เลยนะครับตัวฝาถังน้ำมันนะครับจะมีสติกเกอร์นะครับบอกอยู่ว่ารถคันนี้สามารถเติมน้ำมันอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับรองรับน้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็รองรับแก๊สโซฮอล์ได้นะครับผม แก๊สโซฮอล์ที่รองรับนะครับก็ รองรับได้ทั้ง E10 แล้วก็ E20 นะครับแล้วก็ตัวค่าออกเทนนะครับที่แนะนำนะครับก็คือค่าออกเทน 95 นะครับฉะนั้นน้ำมันที่มีค่าออกเทน 95 ทั้ง E20 นะครับแก๊สโซฮอล์ 95 หรือว่าเบนซิน 95 ก็สามารถเติมได้นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ถามว่าแก๊สโซฮอล์ 91 เติมได้ไหมเติมได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำนะครับ แล้วก็ที่ฝาถังนะครับเมื่อเปิดฝาถังออกมานะครับจะมีสายคล้องนะครับแล้วก็มีที่เกี่ยวฝาถังนะครับ จะได้ไม่ห้อยไปโดนตัวรถเราเป็นรอยนะครับ เมื่อเติมเสร็จนะครับ ตอนปิดฝาถังนะครับ ต้องได้ยินเสียงแกลกนะครับ แกลกเดียวก็ได้หลายแกลกก็ได้นะครับแปลว่าปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงสนิทแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาได้เลยครับผม ตำแหน่งที่ 5 ห้องสัมภาระท้ายครับผมตำแหน่งนี้นะครับถ้าสมมุติว่าตัวรถเราล็อกอยู่นะครับแต่ว่าเรามีกุญแจติดตัวนะครับเมื่อกี้ผมสาธิตการเปิดจากรีโมทไปแล้วนะครับทีนี้ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับใช้ smart key นะครับถ้ามีกุญแจติดตัวในรัศมี 80 เซนนะครับก็เปิดฝากระโปรงท้ายตรงนี้เลยกดปุ่มตรงนี้ครับ ตัวรถก็ปลดล็อกให้นะครับสำหรับเปิดฝากระโปรงท้ายได้นะครับผม แล้วก็ภายในฝากระโปรงท้ายนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างห้องสัมภาระท้ายนะครับ เปิดขึ้นมานะครับก็จะมียางอะไหล่นะครับ จะมีตัวชุดอุปกรณ์นะครับบล็อกล้อนะครับแล้วก็มีแม่แรงครับแม่แรงจะอยู่ตรงนี้ ก็เปิดขึ้นมาตรวจสอบด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ตอนปิดฝากระโปรงท้ายนะครับแนะนำว่าให้กดลงไปนะครับข้างบนของตัว H mark นะครับกดลงไปเบาๆได้เลย นะครับผม โอเคด้านท้ายก็มีตัวกล้องส่องภาพด้านหลังนะครับมีเส้นไล่ฝ้าที่กระจกหลังแล้วก็เสาอากาศครีบฉลามครับผม ตำแหน่งที่6นะครับห้องโดยสารด้านหลังครับผมตำแหน่งนี้นะครับเมื่อเปิดประตูออกมา นี่ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กอยู่นะครับ ถ้าผลักลงมานะครับจะเป็นล็อกเด็กนะครับ ก็จะไม่สามารถเปิดประตูจากข้างในได้นะครับแม้ว่าตัวรถจะเปิดล็อกอยู่นะครับถ้าผลักขึ้นนะครับก็สามารถเปิดขึ้นลงได้ตามปกตินะครับปุ่มล็อกเด็กนะครับจะมีประตูอยู่ที่ประตูคู่หลังนะครับ ทั้ง2บานซ้ายขวานะครับผมก็สามารถผลักล็อกเด็กลงมาได้นะครับหากมีเด็กโดยสารไปด้วยนะครับผม แล้วก็ภายในนะครับสำหรับ Honda City รุ่น SV นะครับผมภายในจะเป็นสีทูโทนนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สลับทูโทนกับสีเบจนะครับผม ภายในห้องโดยสารนะครับข้างใน ด้านบนนะครับก็จะเป็นสีอ่อนนะครับ นี่ครับเข็มขัดนะครับเข็มขัดนิรภัยนะครับจะเป็นเข็มขัด 3.3 ตำแหน่งนะครับ ก็รัด 3.3 ตำแหน่งเลยนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับเรื่องของจุดล็อกเบาะเด็กนะครับของ Honda City นะครับก็จะมีทั้ง ISOFIX นะครับก็จะมีตะขอนะครับอยู่ด้านล่างตรงเบาะตรงนี้นะครับแล้วก็มี Child Anchor ครับ Child Anchor นะครับตัวตะขอจะอยู่ข้างหลังนะครับ ตรงโน้นนะครับหลังหัวหมอนนะครับของทั้งสองฝั่งนะครับ ก็รองรับตำแหน่งล็อกเบาะเด็กนะครับได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ตำแหน่งที่ 7 ห้องโดยสารด้านหน้าครับผมตำแหน่งนี้ เมื่อเราเปิดประตูออกมานะครับอันดับแรกนะครับก็แนะนำว่าให้สังเกตที่สติกเกอร์บอกแรงดันลมยางนะครับเราควรตรวจเช็คลมยางเป็นประจำนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับถ้าเราขับรถนะครับ ไม่เร็วนะครับผมก็แนะนำว่าล้อหน้าเนี่ยครับเติมที่ 33 psi นะครับล้อหลัง 32 psi นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนขับรถเร็วนะครับล้อหน้าเติม 36 psi ล้อหลัง 33 psi นะครับผมแล้วก็ยางอะไหล่นะครับเติมไว้ที่ 60 psi ครับผม การแนะนำการจัดท่านั่งที่ถูกวิธีนะครับผมอันดับแรกนะครับตัวเบาะสำหรับคันนี้ City SV นะครับก็สามารถปรับสไลด์ขึ้นหน้าหลังได้นะครับโดยผลักก้านด้านหน้าตรงนี้นะครับก็สามารถปรับเลื่อนหน้าหลังได้นะครับ สามารถปรับยกเบาะสูงต่ำได้นะครับถ้ายกก็ยกปล่อยยกปล่อยนะครับถ้ากดตามลงก็กดแล้วก็ปล่อยนะครับแบบนี้ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปรับเอนนะครับคืออันนี้นะครับดึงขึ้นแล้วก็ปรับเอนหน้าเอนหลังได้นะครับ แล้วก็ตัว พวงมาลัยนะครับก็สามารถปรับได้4ทิศทางนะครับตัวสลัก ปรับจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับปรับใกล้ไกลได้ ก็ปรับเป็นตำแหน่งที่ถนัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับว่าเราควรปรับยังไงบ้างนะครับผมอันดับแรกเมื่อขึ้นรถมานะครับ ขาซ้ายเนี่ยนะครับวางไว้ที่แป้นพักเท้านะครับเราใช้ขาขวาในการเหยียบคันเบรกเหยียบคันเร่งนะครับผม โอเคแล้วก็ปรับระดับความสูงนะครับให้เป็นตำแหน่งที่เราสามารถมองทัศนวิสัยได้ชัดเจนนะครับ ปึ๊บมองทัศนวิสัยรอบคันได้ชัดเจนนะครับผม พอปรับความสูงได้นะครับทีนี้เราก็มาปรับระยะห่างนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ขาซ้ายเราเหยียบแป้นพักเท้าได้สุดนะครับได้เต็มเท้านะครับขาขวาลองเหยียบเบรกครับต้องเหยียบเบรกได้สุดนะครับโดยที่เข่ายังงออยู่เล็กน้อยนะครับผม หลังจากได้ระยะอันนี้นะครับการนั่งนะครับเราต้องนั่งชิดเลยนะครับหลังพิงนะครับ ตั้งแต่สะโพกนะครับถึงหลังนะครับก็จะพิง ตัวพนักพิงทั้งหมดนะครับผม แล้วก็มาปรับเอนครับผม ก็เป็นเอนในระดับที่ เราสามารถ ควบคุมรถได้นะครับวิธีการวัดนะครับก็คือนั่งหลังพิงนะครับยืดแขนไปข้างหน้านะครับ ข้อมือเนี่ยนะครับควรวางไว้บนพวงมาลัยได้พอดีนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับข้อมือยังไม่ถึงวงพวงมาลัยตรงกลางนะครับ เราสามารถปรับพวงมาลัยช่วยได้นะครับ พวงมาลัยก็ปรับนะครับให้เรามองเห็นหน้าปัดได้ชัดเจนนะครับ ยืดมาสุดนะครับ หลังต้องพิงนะครับไม่ใช่ยืดมาแบบนี้นะ หลังต้องพิงนี่ครับข้อมือวางไว้บนพวงมาลัยได้พอดีนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ ถ้าได้ปุ๊บก็ล็อกเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับผมพอได้ตำแหน่งเบาะแล้วนะครับทีนี้ก็มาปรับหัวหมอนครับผม หัวหมอนนะครับก็ควรปรับให้อยู่กึ่งกลางศีรษะเรานะครับ ปรับหัวหมอนได้เรียบร้อยนะครับการจับพวงมาลัยก็จับตำแหน่ง3นาฬิกา9นาฬิกานะครับหรือว่า10นาฬิกา2นาฬิกาก็ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นตำแหน่งที่เราสามารถควบคุมตัวรถได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับต้องการหักหลบหักเลี้ยวอะไรนะครับก็จะควบคุมรถได้ดีนะครับผม หลังจากนั้นก็ปรับกระจกมองข้างมองหลังครับผม มองหลังก็ปรับให้เห็นทัศนวิสัยด้านหลังได้ชัดเจนครับปรับกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับโดยเข็มขัดนิรภัยตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะคาดนะครับก็แนะนำว่าให้ตรวจสอบก่อนว่าเข็มขัดนิรภัยทำงานได้ปกติหรือเปล่าโดยการกระตุกนะครับ ถ้ากระตุกแล้วล็อกแบบนี้นะครับแปลว่าทำงานได้ปกตินะครับก็ดึงมาคาดได้เลย โอเคพอคาดเสร็จแล้วนะครับยังไม่จบนะครับเราต้องจัดตัวสายเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับสายเข็มขัดนิรภัยจะต้องไม่บิดเบี้ยวนะครับผมแล้วก็สายเส้นบนนะครับจะพาดอยู่ระหว่างกึ่งกลางไหล่นะครับเส้นล่างนะครับจะอยู่ระหว่างกระดูกเชิงกรานครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นการจัดตำแหน่งท่านั่งที่ถูกต้องครับผม เมื่อเข้ามานะครับผม ก็จะเห็นปุ่มสตาร์ทนะครับอยู่ด้านขวานะครับปุ่มสตาร์ทถ้าเราเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยเครื่องยนต์จะติดนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เหยียบเบรกนะครับก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับ กดไป1ครั้งนะครับ ก็จะเหมือนบิดกุญแจแก๊กแรกครับผมตัววิทยุสามารถเล่นได้นะครับ ถ้ากดไปครั้งที่2นะครับ เหมือนบิดกุญแจแก๊กที่2นะครับไฟหน้าปัดจะติดนะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่ได้เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดไปอีกนะครับทุกอย่างจะตัดไปนะครับ แล้วก็ถ้าจะสตาร์ทนะครับจริงๆก็เหยียบเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ทได้เลยเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ตัวปุ่มนะครับ ปุ่มด้านขวานะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเรื่องของตัวกระจกมองข้างนะครับปรับพับกระจกนะครับถ้าต้องการจะพับกระจกนะครับกดปุ่มนี้กระจกก็จะพับมานะครับกางกระจกก็กดไปครั้งหนึ่งนะครับ กระจกมองข้างก็จะกางออกมาแล้วก็ถ้าต้องการจะปรับมุมมองนะครับก็ปรับที่ปุ่มนี้ครับ ผลักปุ่มนี้นะครับผลักไปด้านขวานะครับ แล้วก็ปรับมุมมองครับผม ปรับมุมมองซ้ายนะครับขวาขึ้นลงนะครับก็สามารถปรับเป็นตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับถ้าปรับซ้ายก็เลื่อนมาซ้าย นะครับซ้ายสุดนะครับแล้วก็ปรับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ถ้าไม่ต้องการปรับแล้วนะครับก็เลื่อนมาไว้ตรงกลางนะครับถ้าเราเผลอไปโดนกระจกมองข้างก็จะไม่ปรับมุมมองให้นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มล็อกรถปลดล็อกนะครับถ้าเราต้องการจะล็อกรถเองนะครับขึ้นรถมาจะล็อกเลยก็กด นะครับก็จะล็อกรถนะครับปลดล็อก นะครับ อันนี้นะครับเป็นปุ่มล็อกกระจกนะครับ ถ้าเรากดลงไปนะครับไฟสีส้มขึ้นแบบนี้นะครับกระจกผู้โดยสาร ทั้ง3บานจะไม่สามารถเปิดขึ้นลงได้นะครับแต่ว่าถ้าเรากดปุ่มนี้ออกนะครับไฟสีส้มไม่ติดกระจกผู้โดยสารก็สามารถเปิดขึ้นลงได้ตามปกตินะครับแล้วก็ กระจกคนขับนะครับก็เป็นไฟฟ้าแบบออโต้นะครับสามารถเปิดขึ้นลงแบบออโต้ได้นะครับผม ทางด้านขวานะครับตรงนี้ จะมีตัวปุ่ม VSA off อยู่นะครับผม ปกติเนี่ยนะครับหน้าปัดจะไม่มีขึ้นรูป VSA off นะครับถ้าเรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ3วินาทีนะครับจะเป็นการปิด Standby VSA นะครับก็จะขึ้น VSA off ที่หน้าปัดตรงนี้นะครับก็สามารถปิดการ Standby ของระบบ VSA ได้แต่ว่าปกติก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับ โอเคครับผมมาที่ตัวหน้าปัดนะครับ หน้าปัดเนี่ยทางฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นเข็มบอกรอบนะครับด้านขวานะครับจะเป็น บอกเรื่องของความเร็วตัวรถยนต์ครับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แล้วก็ตรงกลางครับก็เป็นข้อมูลแสดงผลนะครับข้างบนเป็นนาฬิกานะครับอันนี้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นไมล์รวมนะครับแล้วก็ trip A trip B นะครับแล้วก็ทางฝั่งขวานะครับอันนี้จะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิงครับฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแบบเรียลไทม์ตามการเหยียบคันเร่งของเรานะครับ ตัว P ครับตัว P คือตำแหน่งเกียร์นะครับผมแล้วก็32องศานะครับคืออุณหภูมิภายนอกนะครับผม สำหรับข้อมูล trip A trip B นะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้ครับผม trip clock ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่านี้ range วิ่งได้อีกเท่าไหร่นะครับ average ของ trip A เนี่ยนะครับอัตราสิ้นเปลืองเป็นเท่าไหร่ นะครับ trip B เป็นเท่าไหร่นะครับถ้าจะ reset ก็กดค้างไปได้เลยนะครับ Oil life นะครับก็คือน้ำมันเครื่องนะครับสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับก็สามารถตรวจดูตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ปรับนาฬิกานะครับถ้าเลื่อนมาตรงนี้ก็สามารถปรับเวลาได้นะครับผมหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบ24ชั่วโมงนะครับก็สามารถทำได้ครับผม โอเค แล้วก็ถ้าหากว่าจะต้องการนะครับปรับเรื่องของความสว่างนะครับ ของไฟหน้าปัดนะครับก็สามารถกดบวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีจุดๆอยู่นะครับอันนี้ก็คือความสว่างของตัวหน้าปัดนะครับ ก็สามารถกดสว่างมากสว่างน้อยนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับผม ก็สามารถปรับได้ทั้งตอนกลางวันและก็กลางคืนครับ ทีนี้นะครับมาที่ตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นมัลติฟังชันนะครับ ที่ก้านด้านขวานะครับตรงนี้หลังพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นก้านไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายยกขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวขวากดลงนะครับ ถ้าจะเปิดไฟหน้านะครับบิดไป1ครั้งเป็นไฟหรี่นะครับ บิดมาครั้งที่2นะครับเป็นเปิดไฟหน้านะครับ ถ้าต้องการจะเปิดไฟสูงค้างไว้นะครับก็ให้ผลักก้านอันนี้ออกไป นะครับ หรือว่าถ้ากระพริบไฟสูงนะครับก็ดันก้านเข้ามาหาตัวครับผม โอเคแล้วก็ทางฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนถ้าจะปัดครั้งเดียวแบบมิสนะครับก็ยกก้านขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นปัดครั้งเดียวนะครับ ถ้าผลักลงมานะครับ1ครั้งจะเป็นปัดแบบหน่วงเวลานะครับปัดหยุดไปพักนึงแล้วเดี๋ยวเขาจะปัดใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรากดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นปัดแบบ low นะครับกดลงมาล่างสุดเป็นปัดแบบ high นะครับ โอเคแล้วก็ถ้าหากว่าเราจะฉีดน้ำนะครับก็ดันเข้ามาหาตัวครับ เป็นฉีดน้ำปัดน้ำฝนนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ทางฝั่งซ้ายของพวงมาลัยอันนี้ก็เป็นปรับเครื่องเสียงนะครับ ก็จะปรับเพิ่มลดนะครับ ระดับเสียงวอลลุ่มนะครับ เพิ่มลดนะครับ ปรับเปลี่ยนซีกเพลงซีกคลื่นนะครับปุ่มนี้ ซอสคือเปลี่ยนแหล่งที่มานะครับ FM AM นะครับ USB Bluetooth ต่างๆก็กดซอสตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับใช้คำสั่งเสียงนะครับก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้เช่นกันครับใช้ได้ทั้ง Siri นะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้ง Android ด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็ข้างบนมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นไฟอ่านแผนที่นะครับก็สามารถกดเปิด ปิดได้นะครับ ตัวกระจกมองหลังนะครับอันนี้ก็จะมีตัดแสงด้วยนะครับก็สามารถปรับเป็นตัดแสงได้นะครับ โอเคแล้วก็ที่หน้าจอนะครับหน้าจอนี้ผมมีแนะนำนะครับการใช้งานไว้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับอยู่ข้างบนตรงนี้ อยู่บนนี้นะครับ ก็ผมมีแนะนำการใช้งานได้ให้นะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเชื่อมต่อ Bluetooth ได้นะครับผม ตัว Air นะครับก็จะเป็น Air Auto นะครับผมก็ปุ่มนี้นะครับก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ Air นะครับ On Off นะครับ แล้วก็ถ้าจะใช้งาน Auto นะครับก็กด Auto ไปนะครับจะขึ้น Auto ตรงนี้นะครับเราแค่เลือกอุณหภูมิอย่างเดียวนะครับ ตัวพัดลมเขาปรับให้อัตโนมัตินะครับเนี่ยแล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับนะครับเรื่องของทิศทางทิศลมแอร์นะครับว่าจะให้ลมแอร์เป่าไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น AC on off นะครับ อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับไล่ฝ้าด้านหน้านะครับไล่ฝ้าด้านหลัง แล้วก็ตัวรถคันนี้นะครับก็จะมีตัวช่อง power outlet อยู่ตรงนี้ ก็จ่ายกระแสไปนะครับแล้วก็มี USB อยู่ 2 ตำแหน่งนะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับจะจ่ายกระแสไฟอย่างเดียวนะครับชาร์จแบตได้อย่างเดียวนะครับถ้าจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ต้องมาเชื่อมต่อข้างล่างที่มีรูปโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ใช้สายแท้นะครับสายที่สามารถส่งข้อมูลได้นะครับเพราะว่าสายบางสายไม่สามารถส่งข้อมูลได้นะครับผม โอเค แล้วก็นะครับมาที่ ตัวเกียร์นะครับ ตรงเกียร์เนี่ยนะครับจะมีปุ่มอยู่ 2 ฝั่งนะครับอันนี้คือปุ่ม Econ Mode นะครับก็เป็นโหมดการทำงานแบบประหยัดนะครับถ้าเราต้องการจะใช้งาน Econ Mode นะครับก็กดไปนะครับ ก็จะมีรูปต้นไม้ขึ้นที่หน้าปัดนะครับ อัตราเร่งจะ drop ลงนะครับแอร์ก็จะเบาลงนะครับผมแต่ก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากขึ้นนะครับผม แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับคือ idle stop off นะครับสำหรับรถ City Turbo นะครับจะมี idle stop นะครับถ้าเรา ขับรถไปนะครับเหยียบเบรกจนหยุดนิ่งนะครับเครื่องยนต์จะดับให้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการระบบนั้นเราสามารถ ปิดตัว idle stop off ได้นะครับก็คือกดปุ่มนี้ไป นะครับ จะขึ้นสัญลักษณ์นะครับ idle stop off นะครับที่หน้าปัดเป็นรูปตัว A นะครับแล้วก็มีเวียนเวียนนะครับอันนั้นก็คือปิดระบบ idle stop นะครับ โอเคครับผมแล้วก็ตัวเกียร์นะครับจะมีตำแหน่งเกียร์ P นะครับ ก็เป็น parking นะครับเกียร์ R นะครับ reverse ถ้าเข้าเกียร์ R ปุ๊บนะครับก็จะลิงก์กับตัวกล้องสองภาพด้านหลังนะครับ สามารถปรับมุมมองได้3มุมมองนะครับมุมกว้างนะครับมุมปกติ แล้วก็มุมมองจากด้านบนนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับผม โอเคแล้วก็เกียร์ N นะครับเกียร์ว่าง เกียร์ D นะครับเดินหน้าแล้วก็เกียร์ S ก็เป็นเกียร์สปอร์ตครับผม โอเคก็สามารถเลือกใช้ตำแหน่งเกียร์ได้นะครับและถ้าหากว่าเราต้องการจะ จอดรถนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ว่างนะครับก็แนะนำนะครับว่า ควรจอดรถ ดับเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ดับเครื่องให้ดับสนิทก่อนแบบนี้นะครับเข้าเกียร์ P ดับเครื่องก่อนนะครับและถ้าจะเข้าเกียร์ว่างนะครับก็ปลดล็อกกุญแจออกมานะครับ ทำ shift lock นะครับผมก็ข้างบนหัวเกียร์นะครับตรงนี้จะมีตัวปุ่มอยู่นะครับ ใช้2มือนะครับมือหนึ่งกดลูกกุญแจลงไปนะครับ อีกมือหนึ่งก็เลื่อนเกียร์เป็นเกียร์ว่างหลังจากที่เราดับเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยครับอันนี้ก็ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำการใช้งาน Honda City Turbo รุ่น SV ครับผมถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ www.vgrouphonda.com นะครับข้างในก็มีรายละเอียดตัวรถนะครับหรือว่าสามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายจากในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ